สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้าหน้าหมู่บ้านนะคะ พอดีพาลูกสาวมา หัดขับรถที่สนามหน้าหมู่บ้าน เราเราชมบรรยากาศยามเช้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ลูกสาวหัดขับรถอยู่ด้านโน้น นี่บริเวณสนามหมู่บ้าน สนามหน้าหมู่บ้านของบ้านเจ๊ตุ่มนะคะ ควายค่ะ เขาเอามาเลี้ยงได้นะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นต้นจามจุรีนะคะ หรือว่าต้นฉำฉาค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ เออ เยี่ยวก็เยี่ยว ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำ บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ควายชาวบ้านก็เอาควายมาเลี้ยง ที่สนามนี้ได้นะคะ สนามสาธารณะหมู่บ้านประจำหมู่บ้าน ลูกสาวหัดขับรถอยู่ด้านโน้นค่ะ บริเวณกว้างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามกีฬา สนามบาส ฝั่งโน้นก็จะเป็นวัดนะคะ ฝั่งด้านทิศใต้นี้ก็จะเป็นวัด วัดอัมพวันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของเจ๊ตุ่มนะคะ ฝั่งทิศตะวันตกก็จะเป็นหมู่บ้านของเจ๊ตุ่ม โอ้ยท้องฟ้าสวยจังพี่น้องเดี๋ยวดูท้องฟ้านะคะ โอ้ยสวยจังเลย พาชมท้องฟ้านะคะ เมฆสวย ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ทิศเหนือไปทิศใต้ ทิศใต้จะเป็นโรงเรียนค่ะ ทิศเหนือจะเป็นวัด ทิศตะวันตกจะเป็นหมู่บ้าน ทิศตะวันออกก็จะเป็นสระน้ำนะคะ มีสองสระค่ะ มีสระเล็กกับสระใหญ่ สระน้ำประปาของประจำหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้วังทิศตะวันออกค่ะ นี่ทิศใต้ ทิศใต้เป็นโรงเรียนนะคะ ฝั่งทิศเหนือก็จะเป็นวัดนะคะ โอ้บรรยากาศดีจังลมเย็นสบายค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้น ต้นลาน เรียกใบลานเนาะ ต้นลานค่ะ ต้นลานก็หาดูชมยากนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันตกก็จะเป็นหมู่บ้านของเจ๊ตุ่มค่ะ พาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มพาชมบรรยากาศ บรรยากาศของหมู่บ้าน หมู่บ้านสนาม สนามหญ้าของหมู่บ้าน เป็นลานกว้างนะคะ ที่สาธารณะ อันนี้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ได้ประโยชน์จากการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ แล้วลูกสาวก็มาหัดขับรถที่สนามนี้ <laughs> ให้พ่อเขาพาหัดขับค่ะ แล้วก็หน้า หน้าเกี่ยวข้าว ตากข้าวก็จะมาตากที่สนามนี้นะคะ เกี่ยวข้าวตากข้าวก็จะมาตากที่สนามนี้ค่ะ ทำไมแสงไม่ค่อยดีนะ นี่ค่ะ หน้านี้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายชมบรรยากาศนะคะ โดยรอบท้องฟ้าก็สวยนะคะ ดูท้องฟ้าสวยแล้วเราชมควายนะ ชมบริเวณโดยรอบ ให้ตัวเล็ก ตัวเล็กเดิน ตัวเล็ก ตัวเล็กมาแล้ว น้องใบหม่อนค่ะ <laughs> นี่คือน้องใบหม่อน เอาอยากใส่ใช่ไหม <laughs> น้องใบหม่อนค่ะ <laughs> นี่คือใบหม่อนนะคะ ของแท้ค่ะใบหม่อน <laughs> ด้านนี้ด้านนี้ถึงจะเห็นด้านนี้มาด้านนี้เนี่ย เออ ควายเอาเอาถ่ายควายด้วย เออ โอ้โอ้โอ้ยชนชนอกยาย อกยายเจ็บซี่โครงอะ เฮ้ยลูกหลานใครวะสวยจังเลย ปากแดงไหม <laughs> ว้าว <laughs> มาชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง ชมบรรยากาศก็ควายนะควายของเพื่อนบ้านชาวบ้านเขามาผูกเลี้ยงเอาไว้นะคะที่สนามที่สนามหมู่บ้าน จะเป็นลานหญ้ากว้าง
อ้าว
ชมนะคะบรรยากาศ ท้องฟ้าก็สวยนะคะท้องฟ้าสวย อันนี้ฟ้าโปร่งค่ะ ชมบริเวณโดยรอบนะคะ
ควายมาหาฉันหน่อย
อาควายอ่าไปดูควายเหรออ่าจะให้ดูควาย ควายเลี้ยงหญ้า ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ